เฮ้ย อะไรเนี่ยฮะ มึงว่าใครเนี่ย ฮะ จำผิดคนหรือ
สวัสดีครับ อันนี้ครับผมใส่ คาโก้กับซันไลท์นะครับ น้ำหนึ่งลิตรนะครับต่อคาโก้นี่สองฝากว่าๆนะครับนะ ล้างออกมาแล้วมันสีเงาๆนะครับคือจังรถใหม่เลยเด้พี่น้อง นี่ผมเริ่มล้างสีแล้วนะครับ ใส่น้ำ ใส่นี่หนีนะครับนะตวงนี่หนีเอานะครับ ต่อน้ำหนึ่งลิตร นะครับน้ำประมาณหนึ่งลิตรนะครับ คาโก้ฝาไอ้สองฝากว่าๆนิดๆนะครับนะ กับซันไลท์ด้วยครับ รถมอมแมมเหลือเกินนะครับนะ ครับนะ ออกหน้าที่ล้างรถ นะครับนะ ผมไม่ได้เงินจากไอ้ไอ้หยังเพิ่นเด้อ แต่ผมใส่ของเพิ่นนะครับซื้อมาใส่นะครับ แค่เล็กๆน้อยๆนี่ก็ออกนะครับพี่น้อง เป็นแผล ขูดขีดเล็กๆน้อยๆนี่ออกหายเลยนะครับ เงาคือเก่าครับ แล้วก็แผล พวกที่แมลงนะครับที่เห่าครับกลางคืนนะครับเป็นแมลงบินส้นนี่นะครับส้นรถเห่านะครับรถรถทั้งส้นที่กับรถนี่ครับ ออกดีนะครับคัดออกเลยดีนะครับนะ นี่นะครับ เห็นไหมครับพี่เนาะ แน่น เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเงาวับนะครับ เห็นไหมครับเงาเลยนะครับนะ ฟังเสียงครับ ซุ้มนี่แผลมันนะครับดำๆนี่นะครับนะ นี่ครับพี่น้อง อ่าเรียบร้อยนะครับนะ โอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe แชร์นะครับ ต้นเรื่องนะครับ ผมนะครับ ลองใส่เบิ้งนะครับพี่น้องครับใส่ดีครับ ผมใส่สไลด์นะครับ โอเค แค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วนะครับนะ เงาวับนะครับ เดิมๆทุกอย่างครับว่ามันรถใหม่นะครับนะ โอเคเจอกันคลิปหน้าเลยครับคลิปนี้สวัสดีครับ